ถามเพื่อนว่าหั่นยังไงเนาะเต้าฮวยนมสดผลไม้นะคะ เอ่อก็จะมีส่วนผสมสำหรับน้องๆเนาะที่ปากชมถ้าลืมนะคะ ก็จะเป็นนะคะ หนึ่งนะคะเป็นน้ำหนึ่งถ้วยตวงนะคะหรือปริมาณสองร้อยสี่สิบกรัมเจลาตินหน้าตาเจลาตินเป็นแบบนี้เนาะ อ่าเจลาตินนะคะเผื่อน้องๆลืมเนาะ อ่าพี่อมจะถ่ายไว้ให้นะ เจลาตินนะคะก็เท่ากับ
ไม่ต้องเอาใส่ยังไม่ต้องเอาใส่รอก่อน
หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็หลังจากนั้น
ช่างเก็บไว้ก่อน
น้ำและเจลาตินผสมให้เข้ากันนะคะเรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นก็เติมนมสดหนึ่งถ้วยตวงนะคะหรือเท่ากับสองร้อยสี่สิบสี่กรัม
อันนั้นเร่งไฟแล้วเนาะ เอ๊เติมไฟ
แล้วก็เติม นมสดหน้าตาแบบนี้
ตอนนี้เตรียมผลไม้รอเลย
นมสดหน้าตาแบบนี้นะคะ Banana Land พาใช้ของยี่ห้อเมจิกเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
หลังจากนั้นข้อสี่นะคะก็คือนมข้นจืดหนึ่งถ้วยตวงนะคะก็คือสองร้อยสี่สิบกรัมนมข้นจืดคือตัวนี้นะคะ
ทำไมรับผิดชอบเยอะ
ของเราใช้ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เติมผงวุ้นหนึ่งช้อนชานะคะผงวุ้นเราใช้ผลผงวุ้นตานางกวักนะคะหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันหลังจากนั้นก็ไปตั้งไฟนะคะก็คือแบบนี้ ตั้งไฟอ่อนๆคนตลอดวนไปทางเดียวกันนะคะ
นั่นไง
อ่า
ทางสีขาวมา
ก็แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นน้องๆที่ปากชมถ้าน้องคนไหนลืมสูตรก็เข้ามาดูได้พี่อำอัดให้นะคะแล้วก็มาดูได้นะคะ พอคนที่คนให้เข้ากันจนสุกแล้วค่อยเติมนมข้นหวานครึ่งถ้วยตวงนะคะหรือปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหลังจากนั้นพอเย็นเสร็จแล้วก็ค่อยใส่ผลไม้ที่น้องๆเตรียมไว้ตรงนี้เนาะถ้วยก็คือถ้วยขนาดนี้นะคะโอเคแล้วรอดูตอนที่น้องๆเอ่อคนอ่าโอ้ผ่อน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  คนเรื่อยค่ะ อ่าอันนี้คือเต้าหวยนมสดนะคะ อ๋อใช่สวัสดีค่ะวันอันนี้นะคะก็คือเป็น เอ่อเต้าหวยนมสดนะคะของน้องๆนะคะหน้าตาน่ากินมากขายได้ค่ะหน้าตาแม่ค้านะคะดูนะคะ
สวัสดีไหมคะ say hello ค่ะ say hello ลูก
ขายราคาเท่าไหร่นะ
ถ้วยละสิบห้าบาท
โอ้ขึ้นราคาทันทีทันด่วน <laughs> สไตล์เกาหลีนะคะนี่เต้าหวยนมสดพมจนะคะสั่งได้นะคะ อ่าโอเคส่วนนี้ส่วนที่เหลืออยู่นะคะก็สามารถติดตามนะคะวิธีการทำได้ในคลิปวิดีโอนะคะของเพจ Banana Land กล้วย สูตรก็คือน้องๆเป็นคนทำเองนะคะ โอเคนะคะโอเคเดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะจ๊ะบ๊ายบาย